ออกมาอีกแล้วครับพี่น้องครับ
ออกมาแล้วจริงๆเที่ยวนี้ธิดาดอนขามร่องน้ำน้ำเงินหนุ่มน้อยภาคินร่องน้ำแดงตอนนี้มาแล้วว่ามาแล้วไหวรอบที่สองเที่ยวที่หนึ่งใครจะอยู่ใครไป12ฝีพายตอนนี้ว่ายังไงบ้านเดินต้นม่วงจะสู้กับทางบ้านคำประบงได้หรือไม่ได้ก็มาจับตาดูดีๆพี่น้องเอ้ยมาแล้วต่างคนต่างเหียดต่างคนต่างเสียต่างคนต่างสีต่างคนต่างหนีต่างคนต่างหนีหนีออกมาจริงๆใครจะเป็นผู้ว่าใครจะเป็นนายอำเภอเอามาชมมาเชียร์น้ำกระสันน้ำกระเซ็นกันกระเด็นกระดอนกันออกมาแล้ว
โอ้ยกระเด็นกระดอนครับพี่น้องครับเบิกแล้วนะครับพี่น้องครับเที่ยวนี้คู่นี้นะครับเที่ยวนี้เอานะครับรอบสองแล้วประเภท12ฝีพายครับพี่น้องครับที่ดาดอนขามครับร่องน้ำเงินครับพี่น้องครับหนุ่มน้อยภาคินนะครับร่องน้ำแดงเอาตอนนี้ต่างคนต่างบนต่างเบียดต่างเสียดต่างสีปีกันขึ้นมาปีกันขึ้นมานะครับเพราะว่าหนทางยังอีกยาวไกลนะครับจากไผ่เป็นไผ่นะพี่น้องกองชมกองเชียร์ตอนนี้นั่งบนดินแล้วกองชมกองเชียร์โยกเข้าไปโยกเข้าไปนะครับกองชมกองเชียร์ไม่ยอมแล้วมาแล้วครับร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินครับตอนนี้ครับที่ดาดอนขามที่ดาดอนขามนะที่ดาดอนขามเริ่มจะหมดจะเบียดจะเสียดจะสีหนีออกมาหนีห่างออกมาหนีได้หรือไม่ได้หนุ่มน้อยภาคินหนุ่มน้อยภาคินไม่ยอมไม่ยอมบี้ขึ้นมาแล้วจ้า
มาว่าจังไงหนุ่มน้อยภาคินว่ายังไงตามบทตามเบียดตามบี้ตามขจี้เข้ามาติดเอาธิดาดอนคำหนีได้หรือไม่ได้ตอนนี้ธิดาดอนคำอยู่ร่องน้ำเงินว่าจังไงว่าจังไงหนุ่มน้อยภาคินจากดอนต้นม่วงวันนี้บิดเข้ามาบิดเข้ามาต่างคนไม่ต้องทำเสียใครจะอยู่ใครจะไปเอาอีกไม่กี่ใจอีกไม่กี่ใจอีกไม่กี่ใจกำลังจะถึงแล้วครับใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วก็อีกไม่กี่ใจแล้วก็ปล่อยเรือ
เร็ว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  เร็ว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  เข้าเส้นชัย
เข้า ไป
ขอเสียงสุดๆเนี่ยครับพี่น้องครับสุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว นะครับสู้สุดฤทธิ์แล้วพี่น้อง ฟังการประกาศผลอย่างเป็นทางการจากคณะกรรมการสุดหล่อครับ
ผลการแข่งขันในคู่ที่ 13 รอบ รองชนะเลิศประเภท 12 ฝีพาย เที่ยวที่ 1 ทีมชนะ ร่องน้ำน้ำเงินทีมธิดาดอนขาม
ครับก็ผ่านไปนะครับเป็นการประกาศผลอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ รอบสองเที่ยวที่หนึ่งครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าทีมแพ้นะครับมีโอกาสแก้ตัวอีกหนึ่งเที่ยว ถ้าหนึ่งเที่ยวแล้วนะครับต่างคนต่างชนะคนละเที่ยวก็เสมอกันมีเที่ยวที่สามเป็นเที่ยวตัดสินครับพี่น้อง ฉะนั้นแล้วนะครับทีมแพ้ยังมีโอกาสที่จะแก้ตัวในเที่ยวที่สอง